โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Survival นั่นเอง part สองแล้วคือ part นี้เนี่ยเราจะมาหาเพชรกันนะฮะผมก็ได้สร้างอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยพวกฟงพวกฟาร์มอะไรมานิดหน่อยนะฮะ แล้วผมก็ได้ลงเออลงถ้ำไปเพิ่มนะฮะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาเลย ก็จะหาเพชรแต่ก็ไม่ได้เพชรนะฮะ ได้แต่เหล็ก ได้แต่ทองอะไรพวกนี้ โอเคทุกคน เออเราได้กระเป๋ามาด้วย ขออนุญาตเก็บของก่อน ผมไม่ลงถ้ำละผมว่าผมจะขุดดิ่งลงดีกว่า นะทุกคน นี่ที่ผมขุดไว้นิดนึง คือผมลงถ้ำแล้วแบบไม่เจอเพชรเลยเว้ย แม่งเพชรไม่หาโคตรยากอะทุกคน นี่เราขุดลงไปเรื่อยๆดีกว่า เราเจอเพชรกันไหมนะใน part นี้ ถ้าเจอเพชรก็จะดีมาก นะฮะ เนื่องจากผมหาเพชรเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เจอ แทบจะบ้าตายกันเลยทีเดียวเชียว เพชรอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราอยู่ Y อะไรแล้วเนี่ย เราอยู่ Y สี่สิบเก้านะฮะตอนนี้ ขุดลงไปเรื่อยๆ สัก Y สิบน่าจะเจอเพชรนะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เจออะไรเลยสักอย่างเดียวแม้แต่โคนะ เดี๋ยวนะ มันได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ เราเจอหรือเปล่าเอ่ย pickaxe จะพังไง เนี่ยเรามีเผื่อมาอยู่ อืมใกล้พังละ เอาให้พังเลยฮะ โอเค เราก็ขุดมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย อะไรไม่ เอ้ย นี่ไง deepslate ทุกคน เราเจอถ้ำ เจอ เจอถ้ำ อืม เฮ้ย ด้านบนปะวะ เราปักท็อตไปเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราหลงนั่นเอง ผมหลงทางนะ เพราะเคยตอนนั้นนี่ก็ลงมาแล้ว แต่ว่าหลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอ ว่าจะหาเจอนี่แย่เลย แต่มีเพชรไหมเอ่ยถ้ำนี้ ตรงนั้นมี ลาวา มันไม่มีเพชรเลยหรอ เฮ้ย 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 อือหือ แม่งมาเซอร์ไพรส์จัด ไม่มีอะไรเลยอะ กลับมาทางเดิมนะฮะ กลับไปเริ่มต้นใหม่ แล้วจะอยู่วาอะไรเนี่ย วายี่สิบห้า ก็ไม่แปลกที่ไม่เจอ นี่มันคืออะไร เอ้ย โอ้โห ทุกคน เจ๋งเลยดิ คือผมกำลังหา amethyst พอดีไง ว่าผมจะไปทำ ผมจะไปทำนั่นน่ะ waystone ทุกคน เพราะว่า waystone ต้องใช้ amethyst นะฮะ แล้วเราก็ได้ amethyst มา โชคดีมาก ขุดมาไม่ให้เหลือนะฮะ ปึ๊บ ตอนแรกก็นึกว่าหิน deepslate อีก อนุญาตขุดไม่ให้เหลือ ใน waystone ender pearl แล้วก็ emerald ว่าแต่ emerald จะหาจากไหนเอ่ย ประเด็นคือจะหา emerald จากไหน เอ้ย เจอถ้ำ ชิบหาย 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 เยอะเกิน เยอะเกินทุกคนตอนนี้ ต้องสู้ทีละตัว เพราะมันตอนมันแยกออกมานะฮะทุกคน อือหือ โอ้ย skeleton นี่น่ารำคาญมาก ขออนุญาตหนีก่อน ขออนุญาตเติมเลือด อย่า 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 โอเค รอดไป เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ย เกือบตายอีกรอบนึง นี่ขนาดมีชุดเกราะเนี่ย โอ้โห เจอเกือบวาย โอ้โห creeper เต็ม มีทองด้วย นี่กระเป๋า หวังว่าจะ drop กระเป๋านะ เออ ปล่อยให้มันตีกันเองไปทุกคน อย่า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  โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย เกือบแยกแล้ว ไหนทองอยู่ไหน ขอขุดทองก่อน เฮ้ย มันก็จะเยอะเกินไปแล้วนะ ฆ่าทิ้งให้หมดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแย่ โอเค skeleton แม่งโหดจัด ทองทอง เอาไอ้ทำเป็นกระเป๋าทองนะทุกคน ปึ๊บ โอเค เฮ้ย นี่ไง เจอจนท้าย เราใช้เวลาหาเป็นชั่วโมงนะกว่าจะเจอ โอ้ my god เพชรชิ้นแรกก้อนแรกของเรา มี มีกี่เม็ดอะ มีเม็ดเดียวนี่แย่เลยนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เม็ดเดียวด้วย เม็ดแรกเลยเม็ดเดียว โอ้ my god มีเม็ดแรกแสดงว่าต้องมีเม็ดต่อไปนะทุกคน อย่าเพิ่งท้อใจ ลงมาตรงนี้ก็ยังไม่เจอนะฮะไม่มีอะไรเลยมีลาวา ต้องผ่าลาวาไปนะ มีทอง โอเค ไม่มีอะไรกลับดีกว่า ตรงนี้มีทองด้วย ลาพิษนะ เอ๊ะทำไมมันให้แค่เม็ดเดียวอะ แต่อย่างนั้นก็ต้องสองสามเม็ดดิเม็ดเดียวมันก็เกินไป ฝั่งนี้มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีอะไรเลยฮะ มีทอง คือเรามาหาเพชรแต่มันให้เพชรแค่เม็ดเดียวเนี่ยนะ เออ ลงทางเดิมดีกว่า ทางนี้ตัน ทางนี้ไม่มีอะไรนะทุกคนเราไปทางนู้นดีกว่า ทางนี้เราไปยัง น่าจะยังนะ เอ้ยผมว่าลงไปแล้วนะลงไปแล้ว กลับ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  เวลาพิษ ทำไมเพชรมันหายากจังมันหายากเกินนะทุกคน วันนี้ไปทาง เคยมาแล้ว ทางลาวาเมื่อกี้นะฮะที่เราผ่านมาแล้ว อืม อ้าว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 ยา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  โอ้ shit โอ้ shit แม่งโหดจังวะ skeleton อีก ปิดช่องก่อน ยายายังไม่อยากตายโอ้โห ซอมบี้แม่งโหดจังวะ เฮ้ยนี่ไง มีเพชรไหมเอ่ยไม่มีเลยอ่ะมีแต่ลาพิษ มีแต่ลาพิษกับทองไม่มีเพชรเลย ไม่มีเพชรเลยอ่ะทำไมเพชรมันหายากขนาดนี้ อุ้ย enchant ด้วย enchant เหรอ enchant เหรอ enchant เหรอ อืม ทางนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมเริ่มท้อกับการลงเหมืองแล้วทุกคน <coughs> นั่งเจอแต่เม็ดเดียว เฮ้ย นี่ไงอีกเม็ดหนึ่ง นี่มีกี่เม็ดครับทุกคน ขอลายเม็ดหน่อยได้ไหมอืม เอ้าทำไมเพิ่งได้ diamond อันเดียวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกนะอันที่แล้วไม่ได้เก็บ โอ้ my god อันนี้แย่กว่าเดิมนะทุกคน ขุดแต่ว่าไม่ได้เก็บ <laughs> เย้ยมันก็เกินไป ไม่มีไม่พอแถมไม่ได้เก็บด้วย อืม นี่ได้กระเป๋าเพิ่มอีกอันหนึ่ง copper อืมไม่ก็เกินไปว่ะตอนเนี้ย ย่ำแย่สุดๆนะทุกคน ตอนนี้มีอะไรละทางนี้กลับอยู่ เผื่อมันหาเพชรไม่เจอเลยทุกคนตอนเนี้ย มาเจอแต่เหล็กนะ เฮ้ย เฮ้ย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  เสร็จโจรครับทุกคน ว้าวลายเม็ดซะด้วยโอ้โห ดีเลยฮะตอนนี้ เจอแล้ว เรามีทั้งหมดห้าเม็ดนะฮะจริงๆตอนแรกมีหกเม็ดนะฮะแต่เราไม่ได้เก็บมานะที่เราขุดไปโอ้โคตรแย่นะฮะ มีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอ ตรงนี้มี skeleton อุ๊ยชิบหายพังโอเคทีเดียวตาย คือเราได้กระเป๋าเพิ่มไปแล้วไง เฮ้ยตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย ก็แค่ทางเชื่อมเฉยๆนั่นเองนะทุกคน เอ้าเรามีอยู่แล้วนี่หว่า อะอะไรวะงงไปหมด แต่ถูกเรามีหรือไม่มีเนี่ย มีหกเม็ดช่างมันเถอะทุกคนขี้เกียจคิดละ ขอสักสิบเม็ดได้ไหมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นเลยกลับบ้านเลย ไม่เอามากมาย แล้วก็ลงมาทางเดิมนะ ขุดเหล็กไปแล้วกัน มันจะมีเพชรไหมเนี่ย ตอนนี้เรามีอยู่หกเม็ดนะจะหาอีกสี่เม็ด ตามหาเพชรเราในอีกสี่เม็ดนั่นเอง เราใช้เวลา พูดไม่จบเลยทุกคน Oh shit Oh shit it's diamond สิบเม็ดแล้ว Oh my god ตอนนี้เราต้องการลาวาเพื่อเอาไปทำอ่า ผมจะเอาลาวาไปทำ ทำอะไรวะ ทำ obsidian นะฮะแล้วเราก็จะทำ bedrock เอ้ยไม่ใช่ แล้วทำประตู Nether กันทุกคน ความพยายามเป็นชั่วโมงในการหาเพชรของผม ได้มาสิบเม็ดแล้วนะตอนนี้ มาขึ้นดีกว่า หาทางขึ้นก่อนนะทุกคน นี่คืออะไร ตั้งแต่เรามาทางไหนนะ ทางนี้หรือเปล่าเอ้ยน่าจะใช่นะ ผมรู้สึกว่ามาทางนี้ อืมกระเป๋าฟรีแล้วกระเป๋าฟรีกระเป๋าฟรี ทำไมซอมบี้มันชอบสะพายกระเป๋าจัง นี่ไง กระเป๋าหนังนะทุกคน ตั้งแต่เรามาทางไหนนะ นี่คือผมหาทางกลับไม่เจอนะทุกคนนี่น่าจะเป็น ลองไปดูดีกว่า นี่ไง ขุดเพิ่มนะเราจะได้ไปทำอ่า เรื่องนี้มันที่เดิมไหมเนี่ย โอ้ shit โอ้ shit เฮ้ยเหมือนจะเป็นที่เดิมแล้วทุกคนตรงเนี้ย อ้าว ก็ดีดีได้หาทางกลับบ้านเจอแบบง่ายดาย โอเค ชิบหาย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  ชิบหาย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  วิ่งตอนนี้เราวิ่งทุกคน ไปนี่ทางบ้านเรา ชิบหายชิบหายยังไม่อยากตายกลับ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  นี่ทุกคน กลับบ้านก่อนนี่เป็นเวลาวันที่สิบนะทุกคน ไม่ใช้เวลาสิบวันในการหา diamond สิบเม็ดโอเค กลับก่อนกลับก่อนก่อนที่เราจะตายนะทุกคนปึ๊บ โอเคตอนนี้เราหา diamond ได้สิบเม็ดนะทุกคนแบบชิวๆเลย เออฟึบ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  ที่เหลือเราก็แค่หาอ่า หาอะไรวะหาลาวานะทุกคน เดี๋ยวให้อาหารก่อน นี่เลย มาขยายมาขยายพันธุ์เร็ว โอเคทุกคน ปึ๊บ ขนมปังเรานี่เปิดออกมาก่อน diamond สิบเม็ดของเรานะทุกคน เจ๋งชาติ ญาตแบ่งโซนของนะทุกคน เก็บออกมา อะไรที่เป็นแร่ อืม แร่ที่เรามีทั้งหมดตอนนี้นะทุกคน เออเราแค่เอามาครับ pickaxe มีแค่อันเดียวเหรอ อ่ะ หายไปไหนหมด เอ๊ะไม่เป็นไรทุกคน วันนี้ฝนตกด้วยขอนอนก่อนแล้วกัน อ่า นอนไม่ได้ ผมรู้สึกว่าเคยเจออยู่นะลาวาฝั่งนู้น ไปหาแป๊บนึงลาวา รู้สึกว่าอยู่บนเขาหรือเปล่าอาจจะไม่ผิดนะ อันนี้คือเราต้องการลาวานะทุกคน หาลาวาแป๊บหนึ่งเฮ้ยแบบแตงโมแตงโมแตงโม ถ้าแตงโมมาทุกคนอาหารอีกอย่างหนึ่ง แถวนี้มีไหมลาวารู้สึกอยู่แถวนู้นนะ นั่นไง มันมีแค่อันเดียวดิชิบหาย มันมีแค่นั้นนะดิ แต่เสียงฝนมันดังจัง ก่อนนี้เสียงฝนดังมาก มีลาวาแค่อันเดียวอ่ะมีแบมบู มีนก นกสีเขียว มีเก็บแบมบูนะ เฮ้ย นกจับยังไงวะ ลาวามีแค่อันเดียวเองอะ ตรงนี้มีถ้ำด้วย ตอนนี้เรามาหาลาวานะทุกคน obsidian ก้อนเดียว ยอดมากว่าลงไปหาในถ้ำดี เออเออ ถ้ำนี้จะมีหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย อย่าเรียกว่าถ้ำเลยเหอะเสียชื่อหมด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เราผ่านมาแบบมองไม่เห็นได้ไง ขออนุญาตรูทของ โอเวมาล่อ เก็บให้หมดนะทุกคน ไม่เหลือไว้ ขุดขุดทิ้งให้หมดนะตอนนี้ ของอย่างก่ำอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเลย เรากลับดีกว่า คือภารกิจเราคือเราจะมาหา obsidian เว้ยแต่เราหา obsidian ไม่เจอ จิบหายมืดละตายแน่ตายแน่โบโบ บร รีบกลับก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะตาย เราก็ยังหา ลาวาไม่ได้นะ ลาวาอยู่ไหนเอ้ยไม่ไม่ไม่วิ่งวิ่งจ้าไม่อยู่โอ้โหเยอะเหลือเกิน ก็เยอะเกินในบางทีในบางเวลา โอ้ my god อยู่จ้า อยู่ไปก็ตายจ้าวิ่งดีกว่าเนาะ ขออนุญาตนอน เราไปปลูกแบมบูทิ้งไว้นะทุกคน โอเค ว่าเดี๋ยวผมค่อยหา obsidian นอกรอบดีกว่าโอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะผลประกอบการคือเพชรสิบเม็ดนั่นเองโอเคนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนเจอกันบ๊ายบาย